จริง
สูงจังเลย
โอ้อากาศข้างบน
ยายอาบน้ำได้หน่อยเร็ว
อากาศข้างบนเย็นสบายดีไหมคะ ยีหลาขาหมู ถึง ถึงถึงระวังหงายหลังนะลูกถึงถึงถึง ถึงถึงเดะถึงถึงไหนตาหวานก่อนไหนตาหวานก่อน
ไหนไปไหน
ครับ
ๆอะไรลูก
ถ่ายรูป
ฮะ
แม่เหยียบ
เหยียบอะไร เอ้า โอ้ผลเป็นเต้น โอ้ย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  สุดยอด ไหนสุดยอด
ตื่นจะง่วงวะ
มองเลนไม่เพื่อน ว้าว
เดี๋ยวจ้าเอทำไงลูกจ้าเอจ้าเอจ้าเอ
พิกาบู
จ้าเอ
พิกาบู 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 โอเคไหนโอเคโอเค โอเคค่ะ อ๋อ mini heart mini heart เพื่อนอันนี้โอเคทำยังไงคะโอเค โอ้ยสุดยอดละคะ
โอเคทำไง
นะพี่ต้นโอ๊คก็ถ่ายเหมือนกัน อ่าพี่ต้นโอ๊คก็ถ่ายเหมือนกัน